สวัสดีอีกค่ะพี่น้อง มาทุกมื้อค่ะ มาอีกแล้วจ้า <laughs> กะต่าห่างหน่วยมื้อวานนี่ล่ะ ตาหมานเห็ดหน่วยมื้อวานนี่จ้ะ มาอีกแล้วคือเก่าค่ะพี่น้อง มาเก็บเห็ดอีกคือเก่าค่ะ ก่อนสิไปป่าอื่นก็แวะมาหาเบิ่งเห็ดละโงกหม่องมื้อวานนี่อีก ก็ยาม <laughs> เห็ดละโงกหม่องเก่ามื้อวานนี่มันสิออกอีกบ่ค่ะพี่น้อง นะคะ นี่ ป่านี่ นี่ โอ้ อันบ่แม่นนี่ นี่ต้นอันนี้ นี่ นี่ค่ะ มันสิมีเห็ดละโงกออกนะคะ มื้อวานยายนงก็ได้หมานอยู่นี่ หลายอยู่ ไป เข้าไปเบิ่งข้างในเบิ่งจ้ะพี่น้อง มันสิมีบ่ ลองหาเบิ่งอีก ปกติมันก็ออกทุกมื้อ คันมันได้ออกแล้วมันสิออกทุกมื้อจ้ะพี่น้อง ลองเข้ามาเบิ่งกันนะ ออกอีกบ่น้อมื้อนี้ เบิ่งจ้ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ อุ้ย ออกอยู่จ้ะพี่น้อง ออกอยู่ ออกอยู่พุ้น ข้างในพุ้น เห็นอยู่เทอเลอร์อยู่พุ้น ดอกหนึ่งอยู่พุ้น พุ้น พุ้นจ้ะพี่น้อง พุ้น เห็นดอกเดียวเด้อ อู้ย นี่ได้ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง นั่นออกอยู่ กำลังขึ้นมานี่ นี่ เบิ่งนี่ นี่ จ้ะพี่น้อง <laughs> ออกหน่อยแท้ เบิ่งนะ นี่กำลังพ่นขึ้นมานี่ ได้มันหมานหลายๆดอกแน่ไข่ นั่น <laughs> โอ้โห บ่ได้ขา บ่ได้ มันอยู่เลิกๆค่ะพี่น้อง เห็ดอันนี้พุ้น อะ บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง นี่จ้ะ เบิ่งแน่ ขาได้เคิ่งเดียว ขายาวยาวก็ยังว่าเห็ดอัน นะ ดอกแรกแหกหมานแล้ว พุ้น เขาไปเอาดอกพุ้นก่อน พุ้น พุ้นจ้าพี่น้อง อยู่ในพุ้น หม่องมันออกมื้อวานนี่ละ ไป อะ พี่น้อง เอาสองดอกต้นนี้ไหม ออกใหม่ๆ อุ๊ย โอ้ย หนามเขียง จ้าพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ดอกหนึ่งเหลืองๆนี่ พุ้นดอกหนึ่งอยู่ข้างในพุ้น พุ้น พุ้นหม่องมื้อวานนี่ โอ้ย หม่องเก่า หม่องเข้ายาก ต้องถอดเป้ไปก่อน จ้ะพี่น้อง มันกำลังสิออกเนาะ มันก็บ่ทันบาน มื้อวานนี่ได้หกดอกละ ใต้ฮ่มนี่ โอ้ย เดี๋ยวเอาเสียมงัดเอาคือสิดีเนาะ มันบ่ได้อันขามัน มันบ่ได้อันนั่นมัน มันอันขาอยู่เลิก นั่นเห็นบ่คะพี่น้อง โอ้ย ดอกนี่คืออยู่ในหม่องเก่ามื้อวานพุ้น พุ้นจ้ะพี่น้องเห็นบ่พุ้น เข้าไปเอาก่อน ยังเข้ายาก ป่าเขืองค่ะพี่น้อง มันเป็นหนามเขือง อุ้ย หนามเขือง ซ่าจักหน่อยจ้ะพี่น้อง อุ้ย ออกอยู่ในอุบาท คือบ่ออกนอกๆ แน่เนาะ โอ้ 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 จ้ะพี่น้อง โอ้ ขออภัยด้วยจ้ะ มันก็ออกทุกมื้อ จ้ะ พุ้นน่ะ ขาเห็นบ่ ได้เคิ่งเดียวจ้ะพี่น้อง ตัดได้เคิ่งเดียว มันอยู่เลิกหลาย ขามันยาวค่ะ นั่นจ้ะ นั่นบ่แม่นจ้ะ นั่น สีเหลืองนั่นจ้ะพี่น้อง ได้สามดอก มื้อนี้ออกใหม่ๆ อะ ออกอยู่ทุกมื้อ คือออกหน่อยแท้เนอะ คือบ่ออกทีละหลายๆ ดอกนี่เนาะ ไปต่อค่ะพี่น้อง เห็นเป็นนั่น สีดิน อันสีอันใบไม้พองๆ นี่ แม่นเห็ดบ่น้อ อุ้ย แม่นอยู่ แม่นเห็ดอยู่จ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ เห็ดนาแล อุ้ย เห็ดนาแลออกดีเนาะ จ้ะ นี่มันหยังนี่ โอ้ย นั่นเห็นบ่ ใบไม้พองๆ นั่น เห็ดนาแลค่ะพี่น้อง โอ้ มาออกดีแต่เห็ดนาแล ออกทุกมื้อทุกมื้อจ้ะ นี่ ออกหลายอีหลีเห็ดนาแลไหม มีอีกบ่ มีดินพองๆ ล่ะแม่น อู้ พี้ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ นี่ เห็ดนาแล เห็ดนาแลออกดีดี เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ ไอ้สี่ดอกหม่องนี่ จุ่มนี่ เอ๊ะ งามงามพี่น้อง จ้ะ งามบ่ สีเขางาม สีม่วง สีแหล่ๆ จ้ะ ตื่มกันแล้วค่ะพี่น้อง อ่ะ ไป เห็นบ่ หมานหมานเด้อ หมานหมาน มื้อนี้ก็หมานอีกเด้อ ไปจ้า เบิ่งหม่องนี้เด้อ ดินอันใบไม้พองๆ มันสิแม่นเห็ดบ่ นั่น แม่นอีหลี แม่นอีหลี แต่ว่าหังถืกจ๋อกินแล้ว นี่แม่นบ่นี่ นี่ก็แม่นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง นั่น อีกแล้วเห็ดหน้าแหล่ โอ้ย จ้ะ จุ่มนี่ได้สามดอก ไป มีอีกบ่ จุ่มละสามดอก สี่ดอกอยู่ บาดที่นี่ โอ้ พี่เด้ นี่เด้จ้าพี่น้อง นั่น เห็นบ่ นั่น สิเป็นทำนองนี้ เห็นบ่จ้า มีอีกบ่ นี่ก็แม่นเด้นี่เนาะ นี่เนาะ นั่นแม่นอีหลี โอ้ย สองดอกอยู่เด้หั่น จ้ะพี่น้อง โอ้ย นี่เฒ่าแล้ว ไปสองดอก เอาดอกเดียวไว้นี่ซะ จ้ะ โอ้ มาพ้อเห็ด Old Man of the Wood เห็ดเผิ้ง นี่ เห็ดผู้เฒ่าเฝ้าป่าค่ะพี่น้อง สองดอกนี่ นั่น <laughs> คู่กัน เห็ดเผิ้งผู้เฒ่าเฝ้าป่า อันฝรั่งเขาพาเอิ้น Old Man of the Wood เขาก็เอิ้นนำเขาเนาะจ้ะ ไป กำลังงาม ไป ไปค่ะ นี่ จ้ะพี่น้องนี่ อู้ เห็ดเผิ้ง นั่น เห็ดเผิ้งเขา อู้ นั่น จ้ะพี่น้อง ดอกบ่ใหญ่นะ อ่ะ ตื่มกัน ใส่บุ จ้า ดอกนี้ไหม อยู่ริมน้ำ พุ้นน่ะ โอ้ย เห็ดบาน ดอกหนึ่ง เห็ดนั่นแหละ เห็ดดิน เห็ดถ่าน พี่น้องก็มาเจอเห็ดหมวกส้มอีกแล้วจ้า พุ้น เห็นบ่ สองดอกจ้า โอ้ย พี่น้องแน่ โอ้ย หนาม หนาม โอ้ย คืองามแท้ เห็ดเผิ้งหมวกส้มจ้า เห็ดเผิ้งขาลายจ้าพี่น้อง นี่ มีอีกดอกหนึ่งจ้า ใกล้กัน จ้าพี่น้อง มีดตัดขาไว้ก่อน สองดอก มองนี่สองดอก จ้ะ งามๆ เลย ดอกหนึ่งอยากหน่อย อยากน้อย หน่อย อยากน้อย พ้ออีกบ่ล่ะ อุ้ย พี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง พี่ แม่ พุ้นดอกหนึ่งอยู่ข้างในพุ้น พุ้น พี่ ได้สิเข้าไปเอาได้เนาะบัดนี้ จ้ะพี่น้องเบิ่งแน่ โอ้ย หนามเขียง หนามเขียงเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย จ้ะพี่น้อง งามบ่ อุ้ย มางามแท้จ้า เบิ่งนี่ โอ้ย พุ้นดอกหนึ่งอยู่ข้างในพุ้น เออ พุ้น ที่ได้ข้อยสิเข้าไปเอาได้พุ้น เห็นบ่ค่ะพี่น้อง พุ้น อยากใหญ่แล้ว อยากบานแล้ว โอ้ย เข้าไปบ่ได้ดอกเด้อ ดอกนั้น บ่ได้ก็บ่เอาค่ะ นะ อ่ะ ตื่มกันแล้วค่ะ จะหาเบิ่งอีกกันนะ มีพ้ออีกบ่ พี่น้อง พ้ออีกแล้ว ป๊าด ดอกนี้ไหม เฮ็ดเธอเลยอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ย ป๊าด จิโต นี่จ้ะ จ้ะพี่น้อง ป๊าด มางามแท้จ้า เบิ่งแน่ อุ้ย พี่น้องจ้า ข่อยหมานแล้วจ้า หมานแล้ว หมาน หมานเห็ดเผิ้งมื้อนี่จ้า พุ้นน่ะ ดอกงามๆ เลยค่ะพี่น้อง นี่จ้า อุ้ย เจออีกแล้วพี่น้องจ้า พ้ออีกแล้วจ้า นั่น เห็นบ่นี่ นั่นจ้าพี่น้อง อุ้ย แต่กำลังงามจ้า นั่น เห็นบ่ งาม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  อ่ะ หมานหมานหมานเด้อจ้า หมานเด้อ อุ้ย เจออีกแล้ว นั่น เจออีกแล้วพี่น้อง มา มาจ้า มา มาเก็บนำกัน พ้ออีกแล้วดอกจ้า โอ้ย ข่อยคือมันแต่มื้อนี้ พ้อเห็ดอันนี้ละมันเป็นพิเศษ จ้าพี่น้อง จ้า โอ้ย หมานหมานหมาน ข่อยว่าตัว อู้ย เจออีกแล้ว ป๊าด เจออีกแล้วจ้า นี่เห็ดอีหยังนี่ โอ้ย อันนี้บ่เอาจ้า พี่น้องจ้า เจออีกแล้วจ้า นั่น นี่จ้าพี่น้อง อุ้ย นั่นอีกสองสามดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง อีกสองสามดอกหนึ่งเรียงกันอยู่นี่จ้า โอ้ย นั่น เห็นบ่ อีกดอกหนึ่งจ้า อุ้ย ดอกนี้สิอยากโอนจักหน่อยแล้วจ้ะ จ้าพี่น้อง ข่อยหมานแล้วจ้า ข่อยหมานแล้ว หมานแล้ว หมานแล้วจ้า ไปนะ ไปต่อค่ะ โอ้ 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 พี่น้องจ้า หาเบิ่งอีกกันนะค่ะ มีอีกบ่ หมานเห็ดอันนี้แล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ เจออีกแล้วดอกหนึ่งจ้า เจออีกแล้วจ้าพี่น้อง เกือบมันเหยียบเนาะนี่ เกือบมันจะเหยียบกายไป ย่างกายบ้างหั่น จ้าพี่น้อง เห็ดอันนี้เห็ดหน้าลาย นี่เห็ดอันขาลาย เห็ดเผิ้งขาลาย เห็ดเผิ้งหน้าลาย เห็ดเมืองอันนี้เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ เห็ดเผิ้งขาลายอะ จ้าพี่น้อง เบิ่งอีกกันนะจ้า พี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้า เจออีกแล้ว นั่น เห็นบ่จ้า กำลังอ้อๆ งามๆ จ้าพี่น้อง งามบ่ โอ้ย ข่อยหมานเห็ดอันเผิ้งขาลายหมวกส้มจ้า มื้อนี้จ้าพี่น้อง พุ้น สิได้เคิ่งตาแล้วเด้ค่ะ ไป ไปต่อค่ะพี่น้องจ้า โอ้ย หมานหมานหมาน กะต่าใหม่ กะต่าห่างเก็บเห็ดหน่วยนี่ นี่หมานมานี่แต่มื้อแรก มื้อนี้ก็หมานอีกค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแดง เห็ดอีหยังนี่ มันดอกใหญ่ให้แท้ แม่ เห็ดละโงกตัวนี้แม่จ้าพี่น้อง เห็ดละโงกแดงจ้า โอ้ย ขาเลิกๆ พุ้น นั่น เห็นบ่ เห็ดละโงก พี่น้องจ้า โอ้ย แมงอันนี้จ้าพี่น้อง ซั่วสิเห็นเขากะเฒ่าแล้ว เอ๊ะ เห็ดละโงกออก หม่องนี้ก็ออกอยู่คือกันตัวนี่แม่ โอ้ย ออกไปทั่วป่าเลยตัวนี้ เห็ดละโงกนี่แม่จ้ะ จ้ะพี่น้องเบิ่ง อ่ะ ตื่มกันแล้วปะหั่นน่ะ โอ้ย มื้อนี้ข่อยหมาน หมานอีหลีจ้ะ ไป จ้ะพี่น้อง ข่อยเลี้ยวมาเห็นดอกเทะเลอบักใหญ่ พุ้นน่ะ เอ๊ะ ดอกบักใหญ่เลยจ้ะ เห็ดไข่มุกจ้ะพี่ โอ้ย <laughs> ขออภัยด้วยจ้ะ เห็ดไข่มุกจ้ะ ดอกบักใหญ่เลย นี่ โอ้ย บ่ได้ ไม่ได้เหง้าเลย นี่คือเห็ดไข่มุกนะคะ ดอกบักใหญ่เลยจ้า ปะ มีอีกบ่ บ่ค่อยมีคู่ดอกเห็ดไข่มุกนี่นะคะ ไป ไปค่ะ เห็ดน้ำหมากจ้ะ ไป ถุงเจไว้ ไป เดี๋ยวเห็นเห็ดเผิ้งอีกดอกหนึ่งอยู่นี่ นั่น แม่นอีหลีจ้ะ โอ้ย สองดอกคู่กัน นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขา จ้ะพี่น้อง สองดอกคู่กัน มีอีกบ่ เห็ดเผิ้งเขา อ่ะ ตื่มกันแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ได้แต่เห็ดเผิ้งส่วนมากจ้ะ ส่วนมากได้แต่เห็ดเผิ้ง พุ้น เห็นบ่คะ ไป หมานเห็ดเผิ้งจ้ะมื้อนี้ ไป ไปอีกค่ะ ที่นี่สิเป็นเห็ดอันนี้เด้อบาดที่นี่ เก็บเห็ดเผิ้งแล้วก็มาป่าเห็ดอัน เห็ดขี้ไก่เดือนจ้า โอ้ย มางามแท้ บาดนี้เก็บขี้เห็ด บาดที่นี่สิมาเก็บเห็ดขี้ไก่เดือน บาดที่นี่ ออกจากหม่องเห็ดเผิ้ง ออกจากป่าเห็ดเผิ้งมาแล้วสิมาเก็บเห็ดขี้ไก่เดือนบาดที่นี่ พุ้น ข้างในพุ้น เทเลอเทเลอยู่พุ้น โอ้ย โอ้ย ยื้อเอาบ่ถึง พู้นสามดอกหนึ่งเรียงกันถึงพู้น เข้าไปบ่ได้ มันในโพด สามดอกหนึ่ง เอาบ่ได้ โอ้ย หักจ้อย โอ้ย ของเครือ นี่ดีดอกหนึ่ง ใหญ่หนึ่ง พุ้นน่ะ หมานแล้วข่อยหมาน หมานหลายเห็ด ไปทางพุ้นบาดที่นี่จะ ดอกดีนะ ไง ดอกนี้แม่ โอ้ย เปื่อยแล้ว โอ้ย ดอกนี้แม่เบิ่งนี่ โอ้ย บ่เอาดอกนี้ พี่น้อง พอเลี้ยวมาเห็น อีกสามดอกเห็ดเผิ้ง นั่น สามดอกเรียงกัน เห็ดเผิ้งจ้า โอ้ย โอ้ย สี่ดอก นี่ดอกหนึ่งจ้า โอ้ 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 ขออภัยนะจ้า นี่ดอกหนึ่ง สี่ดอกเรียงกันจ้า พี่น้อง เห็ดอันผู้ชายเฒ่าเฝ้าป่า เห็ดเผิ้งอัน จ้ะพี่น้อง ไป หมานเห็ดเผิ้ง เอ้ย ออกอีกแล้วจ้า โอ้ย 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 ยื้อบ่ถึง คาไม้ โอ๊ย เหลือแต่ขา มีอีกบ่ อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง ดอกบักใหญ่เลย พุ้นน่ะ บานเพ้อเว้อ เติ่งเคิ่งอยู่ สี่ดอกหนึ่ง โอ้ย หักจ้อย ขาหัก เอ้ย ดอกบักใหญ่ เห็ดนาแหละ มีดอกเดียว เห็ดมันปูปีนี้เป็นบ่งามแม่จ้ะพี่น้อง เป็นอันเป็นแล้งๆ แห้งๆ ซะ ฝนบ่ตกดี ฝนบ่ดีเห็ดมันปูบ่งามปีนี้จ้ะ เป็นแห้งๆ เหี่ยวๆ มันก็แนวกินเขา โอ้ย ก็ได้โตนสัตว์ เห็ดตะขา จ้ะพี่น้อง นี่ ได้ตูนเนาะ เหี่ยวๆ แห้งๆ ซะ นี่ เห็นบ่ มันเกิดแล้วล่ะ เกิดแต่โดนแล้วล่ะจ้ะ พุ้นน่ะ จนว่าอันเฒ่าแล้วล่ะ แต่ว่าหั่น แต่ฝนบ่ตกเนาะ ฝนบ่ตกก็เลยเป็นดอกแบบนี้จ้ะ นี่เห็นบ่ โอ้ย แต่ละตัวเนาะ พี่จ้ะ ดอกหนึ่ง พุ้นน่ะ เกิดแต่โดนแล้วล่ะ จนว่าเฒ่าแล้วล่ะ แต่ว่าหังเหี่ยวแห้ง ขายาวๆ แต่เลยโตนสัตว์ มันแห้งไปแล้ว นี่จ้ะพี่น้อง จนว่าแห้ง จักออกแต่เหิง น่าสงสารจังเลย เห็ดมันปูรอฝนจ้ะ เห็ดอีหยังน้อนี่ หมุนดินขึ้นมานี่ โอ้ย เห็ดหน้าแหล่ดอกบักเยอะบักใหญ่ เห็ดหน้าแหล่ พุ้นน่ะ ป๊าด เห็ดหน้าแหล่ยักษ์ ดอกบักใหญ่หนึ่งจ้ะพี่น้องเบิ่งนี่ หมุนดินขึ้นมา อยู่ใกล้คลองน้ำ ใกล้ร่องน้ำ เอ้ย ดอกใหญ่ <laughs> พี่น้องจ้า เห็ดหน้าแหล่ยักษ์ พุ้นน่ะ โอ้ย ต่างมีดอกเดียวหนึ่งเนาะ พุ้นน่ะ ไป หมาน สิเต็มตาแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ไป จ้าพี่น้อง กลับแล้วเด้อบาดที่นี่ หมานแล้วมื้อนี้ ออกจากป่ามาแล้วจ้า หม่องนี้คือหม่องแคมปิ้ง เป็นสถานที่แคมปิ้งอยู่ในกลางป่า <laughs> อยู่กลางป่าเห็ด เป็นหม่องสถานที่ที่ว่าเขาสร้างไว้ให้คนมาแคมปิ้งค่ะพี่น้องนะ พวกมา พวกอีหยังก็มาชุมนุมแคมปิ้งกันอยู่นี่แหละค่ะ ยายนงก็สิย่างกลับออกไปหารถนะคะ เห็ดกะหมานค่ะพี่น้อง พุ้นแคมปิ้งมีกว้างขวางค่ะพี่น้อง พุ้นหลายหลังนะคะ ไป กลับออกไปหารถค่ะ เห็ดข่อยกะหมานนี่ค่ะพี่น้อง นี่เกือบเต็มตา พุ้นเห็ดเผิ้งอยู่ข้างล่างพุ้นนะคะ หมานกะตาเห็ด ตาเก็บเห็ดหมานคือเก่าค่ะพี่น้อง พุ้นเห็ดหน้าแหล่ยักษ์ ไปจ้ะพี่น้อง เห็ดมันปูก็ได้ เห็ดเผิ้งก็ได้ มื้อนี้หมานหลายอย่างจ้ะ ไป กลับก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อลุนสิมาเก็บอีกคือเก่านั่นล่ะ ช่วงนี้เห็ดออก เห็ดเป็นเห็ดดินออก ก็ต้องมาเก็บเห็ดดินซะก่อน พวกเห็ดต่างๆ เห็ดดินต่างๆ แม่นหยังเนาะนี่อยู่ในนี่ อุ้ย หมากอันนี้แม่จ้ะพี่น้องเบิ่ง มาดกแท้ บ่ทันสุกอยู่ นี่ หมากอันนี้จ้า หมากพลัม ส้มส้มพี่น้อง โอ้ย ตาสิบอด ส้มอีหลี ว้าย น้ำลายแตก นะ ให้มันสุกก่อนยังมาเก็บไปดอง พุ้นต้นบักใหญ่หนึ่งพุ้นจ้ะพี่น้อง ดกดกพุ้น ไป กลับเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย ย่างไปหารถ โชคดี บ๊ายบายทุกผู้ทุกคนจ้า โอ้ย น้ำลายข่อยแตก